สวัสดีครับ อยู่กับ KMZ Dota ทู Thailand วันนี้ก็อยู่กับหน้า Google นะครับ <laughs> มีหน้า Google ด้วยนะครับ นี่ โอเค ก่อนอื่นขอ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 บคุณ Sponser กันก่อนนะครับ แอดมินนนท์ผู้ให้บริการเกี่ยวกับการวาด skin Minecraft และอื่นๆ สามารถสอบถามได้ที่ลิงก์ Facebook ทางใต้วิดีโอเลยนะครับผม โอเค ในวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาสอนวิธีการเติม Steam Wallet Steam Wallet คืออะไร เดี๋ยวเราจะทำช่วงเกณฑ์ความรู้อีกนะครับเดี๋ยวก็จะเพิ่มมา เดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีว่า Steam Wallet คืออะไร คิดว่ามันเป็นกระเป๋าตังค์ใน Steam แล้วกันนะครับ วิธีการเติมหรือว่าซื้อเกม Steam นะครับ โอ้โอ้โอ้ผมเปิดอะไรทิ้งไว้ โอเค สามารถซื้อเกมใน Steam นะครับ ดูกับดูที่ร้านค้านะ โอเค ก็จะขึ้นเป็นเกมไม่ซื้อนะครับ ซึ่งจำนวนเงินตรงนี้นะครับ ก็คือ Steam Wallet นะครับ ตรงนี้ ซึ่งถ้าคุณจะซื้อเกมนะครับ คุณก็ต้องมีนะครับ ผมแนะนำ จี จี Keystore นะครับ Keystore นี่นะครับ ชึบ นี่ครับ รองรับ TrueMoney นะครับ แล้วก็หลาย ๆ อย่างนะครับ ซึ่งตอนนี้เขามีระบบใหม่นะครับ ระบบ Now ระบบ Now คืออะไรนะครับ ระบบ Now ก็คือคุณใส่เบอร์โทรลงไปนะครับ และคุณก็กรอกก๊อปชาไปนะเอ้ยแกปแกปชาอะไรก็ช่างมันนะครับ โอเค แล้วก็กรอกไปใช่ไหม มันก็กด now ตรงนี้นะครับ มันก็จะส่งข้อความมาที่ เอส เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็ไปจ่ายเงินที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ประมาณนี้นะ โอเค แล้วก็สามารถโอนเงิน แล้วก็เติมเงินได้ด้วย โอนเงินหมายถึงไปโอนเงินนะครับ หรือผ่านเพเพสบายนะครับ ซึ่งเรากรอกจำนวน G G เท่ากับหนึ่งบาทนะครับ หนึ่ง G เท่ากับหนึ่งบาท ก็ก็สมมติต้องการเท่าไหร่คุณก็ใส่ไปนะครับ โอเคนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ TrueMoney นะ กดเข้าสู่ระบบสามารถเข้าสู่ระบบได้หลายแบบ แต่ผมจะเข้าสู่ระบบด้วย Steam แล้วกัน โอเค เดี๋ยวผมไปล็อกอินสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากที่คุณล็อกอินแล้วนะครับ คุณก็จะขึ้นแบบนี้ใช่ไหม ก็จะขึ้นเป็นชื่อ Steam ของคุณนะครับ แล้วก็กลับมาที่หน้านี้นะ หน้าที่เราเคยอยู่ไว้ปัจจุบันนะครับ ก็จะกลับมา แล้วก็ผมจะเติม TrueMoney นะครับ ผมจะซื้อเป็น ห้าสิบบาทก่อนนะ กดไปที่เติมเงินนะครับ แล้วก็กรอกรหัสบัตร TrueMoney ไปเลย โอเค นี่นะ แล้วก็เติมเงินนะครับ แล้วก็รอประมาณ หนึ่งถึงห้า นาทีนะครับ ตรงนี้สามารถส่งเข้าไปพูดคุยได้นะครับว่าต้องการอะไรนะครับ โอเครอนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับสามารถต้องการจำนวนจีเช่น ห้าสิบเก้า บาท ผมก็จะไปจ่ายได้นะครับ อ่ะโอเค ได้แล้วนะครับ เติมเงินเรียบร้อยนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้ โอเค แล้วก็ทำการสินค้านะครับ แล้วก็กดไปที่เลือกซื้อ ในวิดีโอนี้ผมจะซื้อ ห้าสิบ บาทก่อนนะ ก็กดสั่งซื้อนะครับ มันก็จะขึ้นแน่ใจไหม ก็กดแน่ใจไปนะครับ อ่ะ คุณก็จะได้โค้ดมานะครับ ซึ่งโค้ดนี้เติมที่ไหน สำหรับคนสามารถเข้าได้สองช่องทางนะครับ โอเค กดไปดูที่สินค้าใหม่อีกทีนะ แล้วก็กดไปที่ตรงนี้ ที่สินค้านะครับ เลื่อนลงมาก็จะมีบทความที่เกี่ยวข้องนะครับ การเติมเงินด้วย Steam Wallet นะครับ กดอ่านบทความไป ก็จะขึ้นนะครับ แบบนี้ นี่ใช่ไหม ก็เลื่อนลงมาก็จะมีลิงก์อยู่นะครับ นี่ครับ กดคลิกเข้าไปได้นะครับ คลิกเข้ามาที่ลิงก์นี้ก็จะขึ้นให้กรอกเข้าไปนะครับ แล้วก็วิธีที่สองสำหรับคนที่มีเข้า Steam อยู่แล้วนะครับ แล้วก็สั่งซื้อใช่ไหม เปิดขึ้นมาตรงนี้ แล้วกดไปที่เกมนะครับ แล้วก็กดไปที่เปิดใช้รหัส Steam Wallet นะครับ กดคลิกเข้าไป จึ๊บ อ่ะ ก็จะขึ้นแบบนี้ถูกต้องไหม แล้วก็ทำการคลิกขวานะครับ วางหรือว่า Ctrl V นะครับ ก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ เราจะทำให้ดูเลยนะครับว่าได้จริงๆ กดดำเนินการต่อ อ่ะ ก็จะขึ้นสำเร็จคุณได้เพิ่ม ไปที่ Steam Wallet เรียบร้อย ได้ของแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะซื้อของใน Dota ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ โอเค Dota ตลาดนะครับ บางคนอาจจะใช้ไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมใช้ได้ ซื้ออะไรดีนะ อืม ไม่รู้นะครับ กดมั่วดู <laughs> อ๋อเออไม่เอานะครับ อยากได้เคอเรียนะครับ โอเค อ่า สามารถเลือกซื้อได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตลาดนะครับสำหรับพวกที่เอาของมาปล่อยนะครับ ปล่อยขาย ปล่อยขาย ปล่อยขายนะครับ สามารถซื้อได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็ไม่ซื้อให้ดูแล้วกัน <laughs> โอเค เปลืองเงินนะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวในวิดีโอนี้ผมขอลาตัวไป เอ้ย ขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยววิดีโอหน้าเจอกันครับผม สำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ